สวัสดีค่ะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกชมนะคะ เป็นกระถาง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ต้นละ สามร้อย บาทนะคะ ค่าจะส่งนะคะ ต้นแรก แปดสิบ บาท ต้นที่สองบวก สามสิบ นะคะ ส่งแบบถอนรากนะคะเพื่อนๆ มีสีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะคะ จะเขียนเป็นหมายเลขนะคะเพื่อนๆ แล้วให้เพื่อนๆได้เลือกสีได้นะคะ แต่ละต้นนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ ค่าจะส่ง แปดสิบ บาท ต้นที่สองนะคะ สามสิบ บาท หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้ตามหมายเลขเลยนะคะ ต้นนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ ลูกไม้นะคะ ต้นที่สองนะคะ อ่างเปานะคะ ต้นที่สองอ่างเปานะคะ เป็นกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะเพื่อนๆ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองนะคะ เลือกชมได้เลยนะคะ สามารถทักทายใน ซื้อกันได้ที่ Facebook นะคะ วิไลคล้ายแจ้งนะคะ กับ ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า หก สาม สอง เก้า หก นะคะ วิธีซื้อนะคะก็คือให้คุณลูกค้า capture หน้าจอนะคะ สีที่คุณลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาทางช่อง Facebook วิไลคล้ายแจ้งนะคะ หรือเป็น ไลน์ นะคะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ ก็จะซื้อกันง่ายขึ้นนะคะ ต้นที่สองไปแล้วนะคะ ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามนะคะ จะหมุนให้ดูนะคะ ลายต้นนะคะ ต้นที่สามนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ต้นที่สามนะคะ จะให้ดูไว้ทีละต้นนะคะ ต้นที่สามนะคะ ประสบโชคนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ประสบโชคนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ประสบโชคค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจต้นไหนอย่างไรนะคะ ทักทายมาได้นะคะ ต้นที่ห้านะคะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะคะ ต้นที่ห้านะคะ ลูกไม้ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกเบ้อเร่อเลยนะคะ เป็นลูกไม้ดอกใหญ่นะคะ ต้นที่ห้านะคะ ต้นที่หกนะคะ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ต้นที่หกนะคะ สนใจต้นไหนอย่างไรนะคะ ทักทายมาได้นะคะ ต้นที่หกนะคะ ลูกไม้นะคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นที่เจ็ดมณีเนตรนะคะ ต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ สนใจต้นไหนอย่างไรก็ทักทายมาได้นะคะ ต้นที่เจ็ดนะคะ มณีเนตรนะคะมณีเนตรนะคะ มีหลากหลายสีให้เพื่อนๆได้เลือกชมนะคะ ต้นที่แปดนะคะ ต้นนี้ไดอาน่านะคะ ต้นที่แปดนะคะไดอาน่านะคะ โคนใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นที่เก้าก็ไดอาน่านะคะ ชอบต้นไหนอย่างไรนะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ทักมาที่นะคะแหววชวนชมบ้านแพ้วก็ได้นะคะ เป็นไลน์นะคะแหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ กับ Facebook นะคะ วิไลคล้ายแจ้งนะคะ สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ ชอบต้นไหนนะคะ ต้นนี้นะคะเก้านะคะไดอาน่านะคะ ต้นที่สิบนะคะ พิงเพอร์นะคะ พิงเพอร์ต้นนี้เอาออกหน่อย หนอนกินไม่ได้ฉีดยานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต้นที่ ต้นที่สิบนะคะ ต้นนี้ทรงลีลาด้วยนะคะ เป็นชิงพิงพิงเพอร์นะคะ พิงเพอร์นะคะ ต้นที่สิบนะคะ ชอบต้นไหนอย่างไรก็ทักทายมาได้นะคะ ใบด่างนะคะ นี่พิมพ์ไกด่างนะคะ พิมพ์ไกด่างสีแดงซ้อนนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นทรงสูงนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดนะคะ ต้นนี้พิมพ์กายด่างนะคะ ต้นที่สิบสองนะคะ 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 ต้นนี้น้องน้องชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะคะ มั่งมีทรัพย์นะคะ ชอบต้นไหนอย่างไรลองทักทายเข้ามาได้นะคะ ตามภาพเลยนะคะ เราจะส่งให้ตามที่คุณลูกค้าเลือกนะคะ สิบสองนะคะ ไปแล้วนะคะ ต้นที่สิบสามนะคะ ต้นนี้ไม่สวยเปลี่ยนใหม่ค่ะ ต้นที่สิบสามนะคะ พิงเพอร์นะคะ พิงเพอร์นะคะ สิบสามนะคะ พิงเพอร์นะคะ สิบสามนะคะ สิบสามนะคะ ต้นที่สิบสามนะคะ มาไปเรื่อยๆนะคะ ไฉไลนะคะ ต้นที่สิบสี่นะคะไฉไลนะคะ ต้นที่สิบสี่นะคะ สิบสี่นะคะไฉไลนะคะ ต้นที่สิบห้านะคะ เป็นลูกไม้นะคะ สิบห้านะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นที่สิบหกนะคะ มั่งมีทรัพย์นะคะ ต้นที่สิบหกนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ ค่าจะส่งนะคะ ต้นแรกแปดสิบนะคะ บวกต้นที่สองสามสิบบาท ส่งแบบถอนรากนะคะ ต้นที่สิบหกค่ะ เพื่อนๆชอบต้นไหนก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้นะคะ ต้นที่สิบหกแล้วนะคะ ต้นที่สิบเจ็ดนะคะ เดซี่พิงนะคะ สิบเจ็ดนะคะ เดซี่พิงนะคะ เดซี่พิงนะคะ เป็นไม้ดอกดกนะคะ ต้นที่สิบแปดนะคะ แดงขุมทรัพย์นะคะ แดงขุมทรัพย์นะคะ ต้นที่สิบแปดนะคะ ต้นที่สิบแปดนะคะ ต้นที่สิบเก้านะคะ พูนทรัพย์นะคะ พูนทรัพย์นะคะ ต้นนี้ต้นที่สิบเก้านะคะ ชอบต้นไหนอย่างไรก็ทักทายมาได้นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook นะคะ วิไลคล้ายแจ้งนะคะ กับ ไลน์นะคะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า หก สาม สอง เก้า หก เพื่อนๆสามารถทักทายมาได้นะคะ สองช่องทางนะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่ยี่สิบนะคะ มีสิบต้นนะคะ ที่คุณลูกค้าเลือกนะคะ สามารถที่จะทักทายมาได้นะคะ ว่าชอบต้นไหนนะคะ ตอนนี้ต้นที่ยี่สิบนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนอย่างไรก็ทักทายมาหาแหววได้นะคะ ที่ Facebook นะคะ วิไลคล้ายแจ้งนะคะ กับ ไลน์ นะคะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า หก สาม สอง เก้า หก นะคะ ก็ยินดีที่ได้บริการเพื่อนๆทุกๆทุกๆคนนะคะ สามารถส่งแบบถอดรากนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ ค่าจะส่งต้นแรก แปดสิบ บาท บวกต้นต่อไป สามสิบ บาทนะคะ ต้องขอขอขอบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมนะคะ วันนี้พูดตะกุตะกัก ใครสนใจก็ทักทายมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ